อ้อสบายใจ อืมอะไรกันนั่น เฮ้ ก็แค่ Skibidi ธรรมดาไปจัดการมันดีกว่า ตอนนี้พี่แฟร์แล้วนะ ฉันว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันหนีดีกว่า หนีดีกว่า อืมอืมหนีดีกว่า เฮ้ยพุ่งมาแล้ว เออ โอ้ my god ฉันจะจัดการยังไงดีนะเออ โอ้ฉันเหลือนายกับข้าสองคนแล้วล่ะ ตัวสตาร์ ฉันหนีดีกว่า ฉันหนีดีกว่า โอ้ยฉันหนีแล้ว โอ้ยไม่เอาดีกว่า หนีแล้ว โอ้ย โอ้ย หนี ฮอสกิบิดี้ เอาเอาวิ่งไปไหน